บัลลังก์คนดี
สนับสนุนโดยมาม่าหมูสับตัวจริงอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง กรุงศรี First Choice ใบเดียวครบเครื่องทุกเรื่องใช้จ่าย สถาบันกันตนาหลักสูตรปริญญาตรีสาขาการผลิตภาพยนตร์แอนิเมชัน
ลุงจางทนไม่ได้นะครับที่เห็นลูกหลานต้องทิ้งถิ่นฐานไปทีละคนทีละคน จึงพยายามคิดหาวิธีจะฟื้นฟูท้องทะเลแห่งนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง บางคนมองว่าสิ่งที่แกทำนั้นไร้ประโยชน์และหลายคนมองว่าลุงจางบ้า
ก็เรียกประชุมคนที่มีอาชีพจับต้อปูเนี่ยมาคุยปรึกษากันก่อนที่เราจะตั้งธนาคารทำธนาคารปูว่าเราจะทดลอง เรื่องการอนุรักษ์แม่ปูไข่นอกกระดองนะเพื่อทำกระชังแล้วก็ให้สมาชิกที่ มีอาชีพจับปูเนี่ยนะฮะ ได้เมื่อไข่ได้แม่ปูไข่ปุ๊บให้เอามาฝากกับธนาคารปู นะฮะก็ได้อาศัยผู้ใหญ่เป็นแกนนำเรียกว่าประชุมเสร็จแล้วทั้งทั้งที่ว่าเขามีส่วนร่วมเนี่ยแต่ว่าเวลาทำจริงเมื่อปีเริ่มปีสองห้าสี่ห้า ก็มีสมาชิกที่เข้าร่วมแค่สี่คน
เราต้องสร้างธนาคารปูม้า
เอาเงินไปฝากให้ปูม้าเหรอลุงจาง มามุกไหนเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้น ลุงหมายถึงว่า ถ้าพวกเราเนี่ยจับแม่ปูม้าที่มีไข่ได้ ก็ให้นำมาฝากไว้ที่ธนาคารปูม้าเนี่ย วันละตัว
ฝากทำไมเหรอลุงจาง
ก็ให้ลุงจางต้มกินไง ฉลาดแกมโกงนะเนี่ย
อืม
ลูกๆก็ไม่อยู่บ้านแล้วกะว่าจะให้พวกเราหาเลี้ยงหรือไง
ดำเอ้ย เอ็งฟังลุงพูดให้จบซะก่อนสินะ
ใช่ใช่แกอย่าไปขัดคอลุงเขา
ลุงจางครับพูดต่อเลยครับ
แม่ปูม้าที่พวกเราเสียสละนำร่องกันคนละตัวเนี่ย เราก็นำไปไว้ในกระชัง แล้วก็รอให้แม่ปูสลัดไข่ออกให้หมด
อ๋อลุงจางหมายถึงว่าเราจะปล่อยไข่ให้ลูกปูมันโตก่อนจะลูกปูไปปล่อยทะเลใช่ไหมครับ
เออนั่นแหละเอ็งนี่รู้จริง เพราะว่าพวกเราจะได้มีปูให้เราจับกันตลอดไปไงลูก
แล้วแม่ปูล่ะลุง
อืม
อ้าว เมื่อแม่ปูสลัดไข่หมดแล้ว เราก็เอาไปขายได้อีก
อ๋อ
มันได้ทั้งนั้นนะลูก
ความคิดของลุงแกก็ดีจริงๆฉันเห็นด้วย
เออฉันก็เห็นด้วย
ลุงฉันเห็นด้วยลุงฉันเห็น
เออ
ฉัน
ด้วย
ฉันเห็นด้วยนะ
ไม่เอา พี่ป้านะอาอย่าไปเชื่ออะไรกับคนแก่ ฉันว่าลุงแกบ้าไปแล้ว แก่แล้วแก่เลยจริงๆ
จริงแล้วเนี่ยไอ้ที่คนเขาที่เขาพูดหาว่าผมบ้าเนี่ยตั้งแต่ปีสี่หกเขาถือว่าไอ้แนวความคิดอย่างผมเนี่ยมันคือคนบ้าเอาแม่ปูไข่นอกกระดองไปใส่กระชังซึ่งที่เราเรียกว่าสมมุติว่าเป็นธนาคารปูหรือตู้เซฟนั่นแหละครับเขาหาว่าผมว่าคนบ้า ถ้าเป็นคนอื่นน่าจะถอดใจหนี
แนวคิดเรื่องธนาคารปูม้าหรือตู้เซฟปูม้าที่ลุงจางเรียก ก็คือการนำเอาแม่ปูที่มีไข่เต็มท้องมาฝากไว้ในกระชังเลี้ยงกลางทะเล รอเวลาให้แม่ปูปล่อยไข่ออกไปฟักเป็นลูกปู ซึ่งลุงจางคิดว่านี่คือทางแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน แต่ด้วยความที่ว่าการทำแบบนี้ไม่ได้เห็นผลเพียงในวันสองวัน และยังเป็นแนวคิดใหม่ที่ผู้คนพากันดูถูก ปัญหาและอุปสรรคต่างๆจึงมีมากมาย
ปัญหาที่ว่ามากที่สุดๆที่เรียกว่าถ้าไม่ใช่ผมคงทำไม่สำเร็จคือไปชวนหาแนวร่วม มันไม่มีแนวร่วมนะจากวันที่ผู้ใหญ่เขาเรียกประชุมประมาณยี่สิบคนทุกคนยกมือทั่วหัวว่าเอาด้วยแต่พอทำจริงทุกเขาบอกว่าไม่เอาด้วยนี่มันเป็นอย่างนี้ครับผมเนี่ยต้องใช้ความ มุ่งมั่นมานะอดทนสมาชิกเนี่ยเอาแม่ปูมาให้อย่างเดียวเหลือหน้าที่นั้นผมจะนำแม่ปูไปใส่กระชังดูแลขุนเอาอาหารให้แม่ปูทุกอย่างอยู่กับผมหมดเลย
ธนาคารปูม้าเริ่มเดินหน้าเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศในอ่าวทุ่งมหาท่ามกลางอุปสรรคมากมาย ลุงจางจะทำอย่างไรให้ทุกคนรอบอ่าวแห่งนี้หันมาร่วมมือกู้วิกฤตด้วยกันอย่าพลาดเรื่องราวของเฒ่าทะเลคนนี้ในช่วงหน้าครับ
บัลลังก์ บัลลังก์คนดี